สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy นะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มและมุมมองทองคำในวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 21 ธันวาคมค่ะทุกคน โอ้โห น้องทองของเรานะคะ ยังคงดันตัวนะคะ ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ต่อให้เมื่อวานเนี่ยจะมีย่อบ้างนะคะ แต่ว่าตามแผนของเรานะคะ ยังไงหน้าเทรด buy เนี่ยก็ยังคงเป็นหน้าเทรดที่ได้เปรียบอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ ก็น่าจะได้ buy ทองมาพร้อมๆกับพวกเรานะคะ น่าจะ TP กันไปหลายรอบเลยนะคะ ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเราจะเทรดยังไงดีนะคะ เริ่มเห็นแล้วว่าน้องทองของเราเนี่ยเริ่มทำลาย supply zone ไปทีละโซนทีละโซนนะคะ เฮ้ยรอบนี้เนี่ยจะขึ้นทำ all time high อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ไปดูกราฟกันเลยค่ะ นี่จ้าเป็นภาพที่ฟิล์มวางแผนไว้ให้กับทุกคนเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 19 นะคะ เนี่ยถ้าใครจำได้เนาะฟิล์มบอกว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมานะ คือมันชนะ swing low ก่อนหน้านี้ลงมาได้นะคะ เราจะเทรด sell ต่อใช่ปะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเห็นไหมคะว่าราคาเนี่ยย่อน้อยมากๆนะคะ ไม่หลุดค่ะ ไม่หลุดสวิงนี้นะคะ ที่ฟิล์มชี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นทำ new high ไปเลยนะคะ และสำหรับโซนนี้ที่ฟิล์มบอกเนาะโซนยิ่งทดสอบยิ่งอ่อนแอเห็นไหมคะ ซึ่งราคาขึ้นมาเนี่ยรอบที่2เนี่ยทะลุไปได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาใช้โซนบนนี้เลยเห็นไหมคะ โซนบนนี้ยังอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเนี่ยทดสอบแล้วก็ย่อลงมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ sell โซนนี้มานะคะ ก็น่าจะได้กำไร TP กันไปสวยๆเลยนะคะ เอาละนะคะ อย่างที่บอกว่าทำลาย supply ไปนะคะ 2 อันแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยยังอยู่ใช่ไหมอันใหญ่ยังอยู่ แต่ว่าอันน้อยนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โดนเสียบเห็นไหมคะ โดนเสียบไปแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีแผน buy กันเนาะที่จุดนี้สวยมากนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ buy มานะคะ จุดนี้นะคะ ก็ TP กันไปนะคะ แล้วก็ลงมา buy อีกรอบนึงแถวแถว20 30 ใช่ไหมคะ ก็ TP กันไปอีกหนึ่งรอบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลงมาถึง demand แล้วก็เด้งนะคะ 2 รอบ ทีนี้ลงมารอบที่ 3 เห็นไหมคะ ตามสูตรค่ะ โซนยิ่งใช้ยิ่งอ่อนแอนะคะ ลงมารอบที่ 3 ก็ทะลุไปตามระเบียบนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่ามันยังมีโซนอยู่นะเนี่ยข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาลงมานะคะ ฟิล์มก็มองว่ามีโอกาสนะคะ ที่เราจะได้เทรด sell กัน เอ้ยเทรด buy แหมจะไป sell อะไรใน demand ล่ะคะโค้ชนะคะ พูดเพลินไปหน่อย มีโอกาสที่เราจะได้เทรด buy กันค่ะทุกคน จุดนี้นะ ถ้าลงมานะ เราจะรอ confirm ในการเทรด buy นะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพักตัวนะคะ พักตัวอันนี้time frame 4 ชั่วโมงเนาะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเด้งขึ้นมาก็ไปทำ new high ย่อลงมาอีกแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพักตัวเป็นสามเหลี่ยมปากปิดได้นะคะ ซึ่งถ้าลงมานี่แล้วมีสัญญาณนะคะในการเทรด buy เราก็จะ buy โอเคไหม buy ในกรอบ sideway นี่แหละนะคะ แต่เราเทรดในฝั่งที่ได้เปรียบโอเค ตอนนี้เนี่ยฟิล์มไม่มีแผน sell แล้วนะ เพราะว่าแผน sell เนี่ย supply เนี่ยถูกใช้ไปหมดแล้วไม่สวยแล้วนะคะ ฟิล์มจะ bias buy อย่างเดียวโอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุลงมาได้อะถ้าเกิดว่าโซนนี้เรา buy แล้วมันไม่ขึ้นนะคะ มันทะลุลงมานะคะ เราก็จะมารอที่เดิมค่ะ ก็จะมารอ buy ที่ 2 บ 2,000 โอเคไหมก็จะเป็นภาพนี้นะคะ แถวแถว2,000 แถวแถวโซนเดิมเนี่ยที่เราตีกันเอาไว้นะคะ ไปได้จนถึง 1990 เลยนะคะ ก็รอ confirm buy กันอีกทีหนึ่งแผนหลักด้านล่างนะคะ ส่วนแผนปัจจุบันก็นี่แหละนะคะ ในกรอบ sideway นี่แหละนะคะ ยังมี demand นี้ที่หลงรอดที่หลงเหลืออยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลงมาเนาะก็สามารถที่จะ buy ได้ จากจุดนี้เนี่ยอาจจะ sideway ต่อก็ได้ หรือว่าอาจจะขึ้นทำ new high เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าโซนเนี้ยยมหมดแล้วนะคะ supply นี้ไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะฟิล์มมองว่ามีโอกาสที่จะมาถึงแถวแถวนี้ได้ค่ะทุกคน 2070 โอเคไหม ถ้าขึ้นทำ new high นะคะ เป้าหมายถัดไปค่ะ 2070 มีโอกาสที่น้องจะเดินทางมาถึงได้นะคะทุกคน เออ อ่ะ อุ๊ย เรามาดูใน time frame เล็กจนลืมดู time frame ใหญ่เมื่อกี้ ใน time frame day ขอแอบดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค time frame day เนี่ยทุกคนก็เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ย supply เนี่ยก็โดนทำลายแล้วเรียบร้อย แล้วก็อย่างที่พิมบอกว่าตอนนี้ราคามันกำลังพักตัวอยู่นะคะ แต่ว่าเทรนเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ หน้าเทรด buy ยังคงเป็นหน้าเทรดที่ได้เปรียบอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาหา demand zone เมื่อไหร่ ให้เราหาจังหวะในการ buy ทันไหมนะคะจำไว้ในหัวเลยนะเทรด buy ได้เปรียบเทรด buy ได้เปรียบ ลงมาถึงโซนสีเขียวลงมาถึงโซน demand เมื่อไหร่ หาจังหวะในการเทรด buy ให้ได้นะคะ ส่วนแผน sell นี่ใกล้ๆนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครจะ sell เนี่ยต้องดูดีๆว่าเราใช้เทคนิคอะไรในการ sell ถ้าเกิดว่าของ Bravo เราเนี่ยก็จะมีเทคนิคเทรดสั้นใช่ไหมคะที่เป็น scalping ที่สามารถที่จะสวนเทรนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ชุดเนี้ยก็สามารถที่จะเทรดสวนเทรนเก็บกำไรสั้นๆได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการเทรด scalping หรือว่าเฮ้ยเป็นมือใหม่อ่ะฟิล์มแนะนำว่าอย่าเพิ่งเทรดสวนเทรนนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเสียหายได้โอเคไหมต้องดูด้วยว่าเราใช้เทคนิคอะไรในการ confirm การเข้าเทรดนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยที่ฟิล์มบอกว่า sell ลงมาจาก supply นี้เนาะมันมีพฤติกรรมทองคำค่ะทุกคน นี่ตรงนี้ชุดแรกเห็นไหม supply นี้นะคะ เป็นพฤติกรรมทองชุดแรกก็ sell ลงมา แล้วราคาไม่หลุดนะคะ ย้ำ low อีกเห็นไหมเด้งขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มองเป็นพฤติกรรมทองคำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เทรด sell กันลงมาสวยๆเลยนะคะ ซึ่งพฤติกรรมทองคำเนี่ยนะคะก็อยู่ในคอร์สทองนะคะ Bravo Trade Academy นะคะของเราก็มีคอร์สทองที่ชื่อว่า Bravo Gold Strategy นะคะ ใครสนใจคอร์สทองก็ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เฮ้ยอยากจะมาลองดูก่อนอะว่าพฤติกรรมทองมันเป็นยังไงนะ มีแบบเซิร์ฟให้ลองเรียนก่อนไหมนะคะ มีนะคะทุกคนเป็นสัมมนาฟรีนะคะ ที่ฟิล์มเคยมาสอนไว้นะคะ กับอาจารย์เต้ยนะคะ ก็จะเป็น มือใหม่ เทรดทองเข้าใจง่าย เทรดได้แม้มือใหม่อะไรสักอย่าง ขออภัยนะคะว่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ชื่อมันยาวนิดนึงนะคะ สัมมนาที่เคยจัดผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะทักแอดมินไปได้นะคะ เพื่อขอเข้าเรียนฟรีนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะต้องฝากเงินนะคะ จะต้องฝากเงินเข้าพอร์ตเทรดของตัวเองนะคะ ก็ฟรีนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ ก็แค่ฝากเงินเข้าพอร์ตตัวเองเอาไว้เทรดเอาไว้อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าหน่วยกิตละกันสำหรับการเรียนฟรีนะคะ ใครสนใจพฤติกรรมทอง เป็นพฤติกรรมที่ใช้ได้ดีมากๆนะคะ เจอในทุกๆวันเลย แล้วก็ทำกำไรได้จริงๆนะคะ ใครสนใจก็ทักแอดมินไปได้ละกัน อย่างชุดเนี้ยถ้าเกิดว่ามันลงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมทองเช่นเดียวกันนะทุกคน นี่นักเรียนห้องทองนี่ยิ้มหวานและยิ้มหวานเลยถ้าเกิดว่าลงมาแบบนี้นะคะ เขาจะหาจังหวะในการเทรด buy ได้แบบปลายไส้มากๆเลยค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นแผนเทรดทองวันนี้นะคะ ก็มีง่ายๆเท่านี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันนะคะ มือใหม่ค่ะ เริ่มต้นเทรด Forex นะคะ วันที่ 25-26 นะคะ วันคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ ฟิล์มก็มาเป็นซานต้าซันตี้ละกันนะคะ มอบของขวัญให้กับทุกคนในวันคริสต์มาสนะคะ เป็นความรู้นะคะ ที่ตั้งใจมากๆเลยนะคะทำสไลด์ออกมายังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะ2วันเนี่ยจะสอนทันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนนะคะ มีญาติพี่น้องหรือใครก็ตามนะคะ ที่สนใจการเทรดนะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำมาเรียนได้นะคะ เริ่มต้นปูพื้นฐานไปจนถึงให้เทรด setup เลยนะคะ ก็อย่าลืมมาเรียนกันนะคะ อันนี้เรียนฟรีแค่มีพอร์ตไม่ต้องเติมเงินด้วยนะคะ ก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ฝากแผนทองคำไว้ให้ทุกคนเท่านี้ละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ